Check it.
เอาละฮะก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Nonnykung กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม GTA V โอเคครับทุกคน นานๆทีจะมาแบบเล่นเกม อัดคลิปเกมลงนะฮะ เดี๋ยววันนี้นะฮะผมจะมาสอนวิธีการเล่น GTA V แบบถูกต้องนะครับ อย่างแรกเลยนะฮะ จริงๆกูมีรถนะ แต่ลืม เดี๋ยวปล้นรถแถวนี้แล้วกัน อ่า คันนี้น่าสนใจ จอดอยู่ด้วย โอ้โห คันนี้คุณสุดยอด สุดยอด อื้อหือ นี่แหละ คันนี้เลย ปิดเพลงยังไงนะฮะ เพลงขึ้นมานี่ กดตัว คิว ครับ เลื่อนเมาส์ลงมาปิดนี่เรียบร้อยเป็นไง ไฟเขียวไฟแดงเราต้องดูนะฮะ อ่า เราเลี้ยว เลี้ยวขวานะ เลี้ยวขวาผ่านตลอด นี่เลี้ยวขวาผ่านตลอด ใช้หลักการนี้ครับ นี่เห็นไหม เลี้ยวขวาผ่านตลอด เออ เลี้ยวขวาผ่านตลอดครับ เอ้ย กูเลี้ยวขวาผ่านตลอดเว้ย กู เอ้า เนี่ย แล้วเราก็กลับมาที่เดิม นี่ครับ เล่นเสร็จแล้ว สวัสดีน้องสาว อ่า อย่างแรกเลยนะฮะ ถ้าคุณจะเล่น จี ที เอ คุณก็ต้องมีเงินใช่ไหม คุณต้องหาเงินใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปหาเงินฉบับง่ายๆกันเลยนะฮะ คนที่เริ่มต้นใหม่ โอ้ ใช้วิธีผมนี่บอกเลย ได้ตังบานอ่ะจริง เออ ไม่อยากจะโม้นะฮะ จริงๆ พูดจริงเลย เนี่ย คุณ คุณเห็นนี่ไหมฮะ ไอ ไอเฮียเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว เก็บ เก็บปืนก่อน เก็บปืนก่อน เออ เนี่ย ไอเฮียเนี่ย อ่า แต่มันมีสองฝั่งใช่ไหม อ่า เราจะไปฝั่งนู้น แล้วกูจะวนมาทำไมวะเนี่ย เข้าไปเลยครับ เจอใครไหม มี มีปะวะ เนี่ย เข้าไปเลย หวัดดี เฮ้ย หวัดดีเพื่อน เอา ลอง ลองไปฝั่งนู้นอ่ะ เผื่อฝั่งนู้นมันมีคนไง เผื่อมีแบบพวกทำงานตอนดึกอะไรเงี้ย อ่า เห็นไหม เอ้ย มียามมาต้อนรับนะทุกคน แล้วปุ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ พวกเองเห็นยามสองคนนี่ไหม ได้ยินเสียงวอแถวนี้ เราต้องออกไปดูลาดราวก่อนนะ โอเค ฝั่งนู้นไม่มี ฝั่งนี้ไม่มี อย่างแรกเลย ยามทั้งสองคนจะมีปืนนะ สิ่งแรกเลยฮะ เราจะต้องเตรียมตัวครับ เราต้องมาวางแผนกันก่อน ผมจะบอกให้นะฮะ การที่คุณเนี่ยอยากได้เงินนะฮะ จากยามสองคนนั้น สิ่งแรกที่คุณต้องยอมรับมันให้ได้ คือคุณอาจจะโดนยิง นั่นแหละครับ ขอแค่คุณยอมรับมันได้ ถ้าคุณยอมรับมันได้ปุ๊บ อย่างนี้เลยครับ นี่อย่างนี้เลยครับ นี่ แล้วเราก็โดนยิงครับ แล้วเราก็โดนยิง เราก็โดนยิงครับ ไอ้เหี้ยขึ้น ขึ้นดิครับ ขึ้นดิครับ อ่า นี่ครับ แล้วเราก็ขับรถชนมันไปเลย เอ้ยเอ้ยเออ เรียบร้อยครับเริ่มมาตังก็ติดลบแล้ว วิธีที่สองนะฮะคุณเห็นไอ้ตาแกนี่ไหมเราต้องค่อยๆครับเดินเดินติดตามชีวิตเขาดูว่าเขาจะทำไงต่อเสร็จแล้วปุ๊บเราก็กดย่องครับ อ่าแล้วเราก็ เออไอ้เหี้ยไม่มีเงินดอกให้กูด้วยเย็ดเป็ดเฮ้ยนักนักธุรกิจว่ะสวัสดีครับจะวิ่งไปไหนมาคุยกับผมก่อน เฮ้ยไม่ตายไอ้เหี้ยไม่ตายฮัลโหลวิ่งไปไหนมาคุยกับผมก่อนวิ่งไปไหนมาคุยกับผมก่อนผมจะซื้อบ้าน กูไม่ขายโว้ยเอ้าไม่ขายบ้านให้ด้วยโอ้คุณนักธุรกิจใจเย็นผมจะซื้อบ้านคุณเอ้าคุณไม่ขายบ้านให้ผมเหรอผมจะซื้อบ้าน เออไหนๆก็ตายแล้วมีตังค์เอ้ายังไม่ตายไอ้เหี้ยนี่หนังเหนียว <laughs> ไอ้เหี้ยทำไมมันนอนท่านี้วะตายไม่มีตังค์ตกได้ยศฟรีมาด้วยโอ้โหไอ้เหี้ยชิบหายละกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วการที่เราติดดาวอย่างนี้นะฮะทุกคนเราจะต้องหาที่หลบซ่อนเราจะต้องหาที่หลบซ่อนครับตำรวจมันลงมาแล้วเห็นไหมตอนนี้มันกำลังเดินขึ้นมา นี่เห็นไหมกูได้ตังค์แล้วเนี่ยอ้าวไอ้เหี้ยกูแตก กูขอสักทีเถอะไอ้อ้วน เออเอ้าเอ้าจะสู้เหรอ อุ้ย อุ้ยไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่เจ็บเจ็บ อุ้ย เออ มาดิมาดิมาดิ เออเป็นไงล่ะหลับไปนี่ได้ตังค์เห็นไหม อ่ะติดดาวอีกแล้วกูติดดาวอีกแล้ว มึงลงมา ไปแล้วจ้า เราก็ขับหนีตำรวจครับสูตรเดิมครับ หนีไม่พ้นเราก็ไฟแค่นั้นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ผมผมเจอ biker ผมเจอ biker รถอย่างเงี้ยมันจะหนีตำรวจง่ายกว่าเว้ยทุกคน skill การขับนี่ไม่เป็นรองใครโอ้โห แหวกกลางไปทีนึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทุกคนทำอะไรกันอยู่ครับ นี่ขับไปยังหล่อตำรวจครับตำรวจนี่นี่นี่เราเจอเราเจอแล้วใช่ไหม นี่ ขับหนีตำรวจฮะตำรวจมาใช่ไหมโอ้โหเป็นไงล่ะ เนี่ยเราก็แค่ขับ ยาวไปครับ เอาไอ้เหี้ยกูแตก เอ็ม พี ซี ไปแล้วจ้า ตำรวจอยู่ข้างบน อันนี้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 โอ้โห เดี๋ยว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 ขอขอแวะทักทายตำรวจหน่อย ตำรวจตำรวจสวัสดีฮะสวัสดีฮะ ตำรวจ โอ้ยเฮียกูจะตายโอ้โหเฮียสามดาวนายร้อยเลยเย็ดเป็ด อุ้ย ตำรวจอย่าพึ่งเออผมว่าเราเป็นคนดีๆดีกว่าปะ วิถีไบเกอร์มันต้องขึ้นเขาให้ได้วะ เนี่ย ขับขับขึ้นไป โอ้โหเป็นไงล่ะ สวยมากที่นี่คือลอสซานโตสเมืองแห่งความสุขเราจะลงไปแบบดิ่งพระสุธาไปแล้วไปแล้วจ้า เชี่ยวโคตรไว ไอ้เชี่ยวไวใช่ไหม เบรกเบรกเบรกไอ้เหี้ยเบรก โอ้โห อุ้ย ไอ้เหี้ยเน็ตแข็งจังวะโอ้โหเอาสปิวเลยเฮ้ย เอ้ยหวัดดี หวัดดีพวกน็อกเฮ้ยมันยังไม่น็อกว่ะเจอกันได้นะ อุ้ยโอ้โห โอ้ยเกือบตาย นี่แน่ ใส่ชุดว่ายน้ำทำไมใส่หมวกทำไม อย่าหัวทองอย่าใส่บ็อกเซอร์ลายนี้ อย่าใส่หมวกดิเออชิบหายละ ชิบหายละ วิธีหนีตำรวจอีกวิธีหนึ่งนะทุกคนตำรวจมานั่นนะเห็นไหมเนี่ยตำรวจมานั่นละ เนี่ยคุณเห็นนี่ไหม อ่าขับหนีดิครับรออะไรล่ะคุณผู้ชมเคยเห็นในหนังไหมครับที่แบบว่าเอ้ยพระเอกหรือว่าแบบตัวร้ายยิงสู้กับตำรวจอะไรเงี้ยนี่เนี่ยผมจะทำให้ดูนะ เห็นไหมเห็นไหมเออยากเย็นเหลือเกิน เออเป็นไงล่ะ ชิบหายละ ชิบหายละ เอาชีวิตรอดดิไอ้เหี้ยอย่ายิงกูอย่ายิงกูมึงอย่ายิงกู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  อย่ายิงกูอย่ายิงกู เอื้อแตกเอาละฮะทุกคนนี่ก็เป็นวิธีการเล่น GTA V ออนไลน์วิธีหาเงินฉบับมือใหม่นะสำหรับคนที่แบบว่าขี้เกียจทำอีเวนต์เอ้ยอย่างงู้นอย่างนี้นี่นะมาไล่ตีชาวบ้านเขาได้นะถ้าตี เอ็น พี ซี มันก็จะ drop ให้นะต้องบอกกันว่าบางตัวนะคลิปหน้าอาจจะมีเพื่อนมาด้วยนะก็รอดูกันต่อไปเนาะยัง confirm ไม่ได้โอเคครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย